ไอ้หนู ทางตรงแล้ว ทางตรงแล้วเพื่อน เขาทางลาดยางแล้วทางลาดยางเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดดับเครื่องดับเครื่อง กว่าจะผ่านไปได้แต่ละเส้นทางทำไมมันอุปสรรคเยอะขนาดนี้
เป็นไงบ้างต้นมึงไหวไหม
ทางลูกรังเมื่อกี้ทำกูรวดร้าวใจมาก เอาอย่างนี้เพื่อน มึงอยู่หลังกูกลัวว่ามึงจะตกมาเดี๋ยวกูอยู่หลังเอง
โอ้โหโอ้โหใหญ่กว่าเก่า
ได้รู้ฤทธิ์หอหมกใบยอกูแน่
โอ้บอกตรงๆ
รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา ขึ้นสะพาน ลงสะพาน ทางลูกลัง ทางลูกลัง ลูกลัง ลูกลังยาวเลย ยาวลูกลังลูกลัง ลูก
บ้านมึงไม่มีคนกรีดหรือไงเว้ย
อุ้ยล็อกไหม
ไอ้เติ้ล
ว่า
วันนี้มึงได้กูแล้ว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เติ้ลอย่าทิ้งเจนะ
ไปไม่ใช่ ไป เดี๋ยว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 ไหว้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 
อะไรอ่ะ
ย่าโมศักดิ์สิทธิ์
โอ้สาธุ
เฮ้ยไหว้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 
อะไรวะ
หลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์
สาธุ
อะไรไหว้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 
อะไร
อะไร
ซองกะหรี่
ว้าเอาไหว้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 
ไหว้ทำไม
แม่กูเป็นกะหรี่อยู่ที่นี่
หาย
อ้าวไปไหนหมดอ่ะเฮ้ยรอกูด้วย โอ้โห โอ้ย
ไอ้เติ้ลโดนประจุโรงเย็น
เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรอยู่นี่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อคุยก่อน
เฮ้ยมึงชนเฮ้ยชนไม่ขอโทษวะ มึงมีใบขับขี่ปะเนี่ย
แหว
ไอ้ขุนขวยต้นขอดขอดต้นแหของขวย
โอ้ย
ขวยมีขุน ขุนมีขวย
เฮ้ย
เฮ้ยควยมีขน
ไม่ใช่ต้องเรียกว่าไอ้ขุนมันมากับควย ไม่ใช่ไอ้ควยของไอ้ขุน เขินควยขุนโอ้ยยากกินควย มึงเปลี่ยนชื่อได้ไหม
ยากตรงควยนี่แหละ
ควย ควยของคุณ
เดี๋ยวกูขอดูแม่นๆที
จริงด้วย
เพื่อนถ้าเกิดไม่แน่ใจมึงลองมองใต้หว่างขาดิ
ผีตาบอ
นี่พ่อ
มึงจะเล่นปลาไก่กันหรือไงเนี่ย
โอ้ย อีเคิร์น โอ้ยไอ้คุณไอ้คุณดักไอ้คุณจะได้
คนที่ว่า
ฮะ
กูจำมึงได้
ไงเนี่ย
มึงแน่ๆอีกครั้ง
มาได้ไงมึง
กู
โอ้โห
ต้อง
นี่ว่ามึงเลยกูจำมึงได้กูจำมึงได้
มาเลยนะ
โอ้
แม่นเลยอีกครั้งอีกครั้งมึงเนี่ยจำได้แม่นเลยโอ้
ไอ้กบแล้ว ไอ้ควายแล้วไอ้ช้างแล้ว
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเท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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเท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 มา
ไอ้เนี่ย
มาเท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 มา
ไอ้เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้กบลงดิ
ฮะ
นั่งลงก่อน
ทำไม
เออนั่ง
อุ้ยเก่งเติ้ลนักนักเติ้ลนักเติ้ลเอาถวย
ไอ้กบ คอมึงแข็งมาก
โอ้โห
โอ้ไอ้กบ
สะเทือนเลย
ทำไมลูกกระเดือก
โอ้โหนี่ห่อหมกไปยอมกูบี้เลยกบ
ฮะ
บี้ไปเลยห่อหมกกูเนี่ย
มันจะไปยากอะไรเดี๋ยวกูจัดส่งให้
เอ้าทงปัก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 นี่คือการจัดเรียงครับผมซ้ายขวาตรงเปี้ย
ขอบใจมากเพื่อนไม่ได้มึงกูคงหิวแย่
เฮ้ย แม่งเบี้ยวซ้ายไปหน่อยไปขวาหน่อย
เชี่ยวะ เบี้ยวซ้ายไปยายละ
มึงจะเอาตีนเขี่ยห่อหมกกูหาย
เขียนผ้าคีริ้วเลยเวนโอ้โห
ห่อหมกกูไม่ได้กิน
มันน่ารักน่ารัก
ไอ้คน
หัวเราะอะไรคะ
ผีหาซาตานตนใด
กูว่า
สิงสู่ใจมึงให้มึงส่งผมนี่
มันไม่เหมือน
อ๋อ
นับวัน
มันไม่เหมือนไอ้ขุนกับน้ำค้างอ่ะ
มันเหมือนอะไรอ่ะ
มันเหมือนจินตลาเจอกับเจนิดเขียว
ไอเวนอันนั้นอย่างยโสธรคนละเรื่อง มึงเอามาปนกัน
นับวัน
นับวันใช่นับ
วันเลิก
มึงจะเสียสติไปพร้อมกับกูแล้วนะ
วัน
เอาสิมึงบ้ากูก็บ้าตามมึงเลย เป็นไงเป็นกันเอาเฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
ไอ้แย้ม
เดี๋ยว มึงแต่งตัวเหมือนเลยนะเติ้ล
อะไรอ่ะ
เหมือนใครนะที่อยู่ใน TikTok เดี๋ยว
ใน TikTok อ๋อลีน่าจังเหรอ
ใคร
เติ้ลลองร้องเพลงนี้สิ
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้แม่บัวแลกแย้ม
หนุ่ม
เจ้าช่างแจ่มเนื้อใคร เคยมองดูบ้างไหม ใครก็ลองมองกันหมดเมือง
น่ารักอ่ะ
ไอ้แย้มเจอยังไงดอกบัว
ไอ้บอกตรงเลยไอ้อย่างมึงเต้นกูเคยดูแล้วล่ะ
โอ้
ไอ้ค้าง
บอกเลยสุดยอดสุด
พูดเหมือนว่า
ไอ้ขุนมึงมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
กูแต่งตัวเข้า
โอ
มาตาม้
แม่บัวแลกแย้มเจ้าช่างแจ่มเนื้อใคร
ค้างมึงคิดจะเต้นบ้างไหมค้าง
กูแต่งตัวมาตามมึงเนี่ยน้ำค้าง
หนึ่งออม
โอ้แม่บัวแลกแย้
เฮ้ย มึงจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
มึงก็พูดไปดิ
โอ้แม่ตาข้าพิษ
ไม่ต้อง หนีแหละ
กูชอบทศพล
อ๋อ
มึงแต่งตัวบ้าแล้วพวกมึงอีขุนฮะ
กูไปบอกกับช่างตัดผมมาว่ากูขอยืดผมให้ผมยาวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเงียบดิเงียบดิเงียบทุกคน
ไม่เอา
พวกเราชนะ
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะท่าน
เลิกแล้วเว้ย
เฮ้ยลิเกเลิกแล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ยนู่นลำวง
อ้าวลำวงเลิก
ผมหมดเวลาเขาแล้ว
เอาเหรอแล้วเมื่อไรพวกเราจะหมดเวลาสักที
เอาใครจะเต้นก็เต้นลำวงเปิดฟรีแล้วครับ
เฮ้ยเขาเลิกแล้วแสดงว่ามีคนตีกันแล้ววงเลิก
เนี่ย
แต่
พวกมึง3-4 ตัวมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
สี่คนกูกินข้าวไม่ได้กินขี้
กูมาตามมึงกลับไปด้วยกันคือ
แต่งตัวไม่เหมือนมนุษย์มนา
เอ้ากูได้ตังมา
มึงเหมือนไหมเนี่ย
แล้วออกมาตามมึง
นี่ โอ้โห
กูถามหน่อยมึงมองหน้ากันกูไม่หล่อตรงไหนครับ
นี่ไม่หล่อไม่เท่แต่มีเสน่ห์
ไอ้ขุน อย่าไว้ท่านี้ตูดมึงออก
มึงดูไปดูมาเหมือนจานรอดเหมือนกัน
แล้วมึงมาหากูทำไมมึงมาตามหากูทำไมธุระกองการอะไรของมึง
อ้าว
เฮ้ยมาแล้วอย่างยโสธรมาแล้ว
พี่มาตามน้ำค้าง
นั่นน่ะ
เอาเฮ้ย
กลับไปหาไม่ข้าง
ไอ้คุณไม่ไหวแล้ว
เอ้ ย ไม่ข้างอ่ะนอนตดอ่ะเอาปิดอ่ะ
กูบอกแล้วจะกินตำส้มมา
พี่ผิดตรงไหนอ่ะ
นี่มึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ยไม่ใช่เหยียบยโสธร
ไม่
ไอ้ขามึงมาพูดภาษาบ้านนอกบ้านเรา
ทำไมอ่ะ
คนเดินผ่านเขาหัวเราะเราตาย
เขาคนพูดภาษาคนกรุงเทพ
เอาพูดกรุงเทพ
เข้าใจไหม
อีกครั้ง
อีขามาเจอไฟแดงไหม
เฮ้ย
เนี่ย
น้ำค้าง
อยู่ข้างอ่ะ
พี่มาตามน้ำค้างกลับไปหาไม่ค่อยอ่ะ
ว่า
ย้ำกินอ่ะก็คือทอดแต่น้ำค้าง
ยามนอนล่ะ
ย้ำนอนอ่ะก็คือทอดแต่น้ำค้าง ย้ำตดอ่ะอับปิดอ่ะอับปิดอ่ะก็คือทอดแต่น้ำค้างอ่ะ เฮ้ยน้ำค้างกลับไปกับพี่ได้ไหมเฮ้ย
โอ้โหเอาให้รอบนี้กูเกือบเสร็จแล้ว
ไอ้กูขอลาออกไปอยู่ดอกไม้เป็นเมืองได้ปะวะ
มึงจะไปทำไมไอ้ป้อไปคนหนึ่งแล้วไอ้เวร
หัวหน้ากูบ้าไปแล้ว
เอาเฮ้ย
ไม่บ้าหรอก
กูเกลียดมึงจังเลยวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยกูบอกแล้ว เฮ้ยกูไม่มีออมเลย
ถ้ามึงเล่นได้ยังไงแล้วก็เจนเน็ตเขียวสู่เขา
โอ๊ย
ลิเกดีๆไม่อยู่จิตเวชกันหรอกไอ้บ้า
เนี่ย มึงไม่ต้องมาตลกกันแล้วนะ
เอาแล้วค้าง
อ้าว
ไม่มีใครตลกมีมึงตลกอยู่คนเดียว
กูไม่
มึงอะตลกกว่าเขา
กูตลกตรงไหนฮะ
มุกมึงเยอะ
มึงรู้ได้ไงมุกเยอะเต็มคอ
มา
ไอ้ก๊อต มึงหนีอะไร
กลับมาเล่นจบกลับมาเล่นจบอยากเล่นที่หุ้มคว้าอยากเล่นหุ้มคว้า
มึงมาได้จบ ไอ้เวน
มุกเยอะยังไงมุกเยอะไง
ก็นั่นไงมันใส่สร้อยมุก
มุกเงียบแล้วหนีไปขำไอ้เวน
เอาเฮ้ยเล่นมุกอะไรกูรับบ่ได้เอาเฮ้ย
โอ้ บ่น่าเล่นเลยไอ้ชายยอดรับบ่ได้
ว่าเป็นอย่างดอกยอดใช้ของอาย
โอ้เหม็นมุกมึง
เฮ้ยเขาเรื่องถึงกูเจ็บคอว่ะ
มึงบอกว่า แม่กูนอนป่วย
เอาเฮ้ยกูถามมึงคำสุดท้าย
นี่ไอ้ ขุน
ถามเป็นคำสุดท้าย
ขุน
แบบเนี้ยมึงชอบไหมเอาเฮ้ย
ขุนขุนขุนไอ้ขุน เอาเสียงเล็กเล็กอีกหน่อยนึงได้ไหมแบบไม่เอาเสียงอันนี้มันคือมันใหญ่ไปเพิ่มแหลมอีกหน่อยเพิ่มแหลมหน่อย
เฮ้ยมึงชอบไหมแบบนี้
เอ้ยมอนอันนั้นมอน
อ๋อเหรอชอบไหมถ้าชอบกูจะแต่งให้มึงทุกงานเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหมาเดี๋ยวลำห้ำนิดเดียว
มึงนี่มันที่สุดจริงๆสุดยอดจริงๆเลยกูชอบ
อ้าวกูชอบ
ชอบซะอีก
ชอบใช่ไหม
ทีนี้กูได้ปวดหัวทุกวันแน่มึงชอบเนี่ย
เอาเฮ้ยขวัญชุดนี้กูขอหมดเลยนะเฮ้ย
มันจะขอมาเรามาขโมยกูมา
ไอ้ขุน
พี่มาตามน้ำค้าง
อ่ะก็พูดดีๆได้นี่หว่า
มึงพูดสิ มึงพูดออกมาว่ามึงมาตามกูทำไม ฮะ
แม่คล้อยนอนป่วยหนักเพราะว่าน้ำค้างไม่กลับไปเลย คือพี่อยากให้น้ำค้างกลับไปดูใจเขาหน่อยได้ไหม
ไอ้ขุน
นิดเดียว
มึงเป็นคนหรือเป็นควายกันแน่ฮะ หน้าโง่จริงๆเลย
โง่ตรงไหน
มึงบอกว่ามึงรวบรวมเงินเพื่อมาตามหากูที่กรุงเทพให้กูกลับไปหาแม่
ใช่
มึงใช้ส่วนไหนคิด ฮะ กูบอกแล้วไงน้ำค้างคนนี้ไม่ใช่น้ำค้างคนเดิมแล้วโว้ย
แต่แม่เขาป่วยหนักนะ
กูเนี่ยมาอยู่กรุงเทพกูมาเป็นเมียเสียกูไม่มีแม่ไม่มีพ่อไม่มีพี่ไม่มีน้องและอีกอย่างกูไม่จำเป็นต้องห่วงแม่มึงจำไว้นะ
เน้นเน้น โอ้โห
มันชวนผมเล่นนะครับ
เฮ้ย เปลี่ยนตัวไอ้กบไอ้กบ ไอ้ควาย
เหล็กเคลื่อนไปแล้วมั้งน่ะ
ไม่หลุดไปแล้ว ทั้งเหล็กทั้งฟันกูหลุดไปแล้ว
ก็แม่เขาป่วยไปดูแม่เขาหน่อยนะเขาไม่
แม่กูป่วยมึงมาบอกกูทำไมมึงก็ไปตามหมอมาสิรวบรวมเงินที่มีที่จะไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์มาตามหากูเนี่ยใช้เพื่อการเดินทางเนี่ยไปเรียกหมอมาให้แม่กูพาแม่กูไปโรงหมอก็เท่านี้มึงโง่อะไรนักหนา
เออวะ ก็พี่มากรุงเทพพี่ก็ต้องหล่อนิดนึงอะน้ำค้าง
โอ้ยโอ้ยทรงผมตกอีกแล้วเยวหายเอาน้ำลายช่วยไหม
มึงกลับไปเลยนะ แล้วมึงช่วยไปตัดผมใหม่ ถ้ากูเห็นมึงอีกอย่าให้กูเห็นทรงผมทรงนี้ของมึงแล้วกูฝากกลับไปบอกแม่กูด้วยว่าน้ำค้างคนนี้ไม่มีแม่เพราะนมแม่มันไม่มีวิตามินกับกูแล้วมึงก็ใส่หัวกลับไป
คนอย่างมึงไม่น่าเอาจีวรมาคลุมหัวเลยครับ คุณ ใจเย็นเพื่อน
หัวใจ ระริกรักพลิกล็อกรุ่งฟ้าโดน
ไฟช็อตครับดูด้วยนะครับตอนนี้ไฟช็อต
เฮ้ยเขากรีด
หลวงพ่อตื่นแล้วผีเขาคนดู
เอา
ผีไม่ได้เข้า
ปลุกพระอีกแล้วมึง
กรีดทำไมจ๊ะ
เขากรีดในความหล่อไง
โอ้ถ้าลำวงไม่เลิกกูว่าไม่กรีดดอกมึงเชื่อกู
นี่ อ๋อ พอผมถอดผมนี้ออกคือกรีดเลย อ๋อ
โอ้โหหลังหัวใส่สวย ไปก่อน
ไอ้เติ้ลเดี๋ยวจะหายหมาฆ่าไปเลย
ไอ้ไม่ใช่ซาลาเปา
อย่ากินนะครับไม่ใช่สายไหมนั้นผม
ไอ้รู้ว่ามาดิ
นะครับ
ละนาดรับร้องอีกที
เฮ้ยเพื่อนกูกำลังโศกกำลังเศร้ามึงให้ความสำคัญหน่อยสิวะ
ทำใจเพื่อน
โอ้โหไอ้เวียนยากขนาดนั้นลงไปต่อยกับเด็กไป
หัวใจ ระริกรักพลิกล็อกรุ่งฟ้าโดนหลอกอีกแล้ว ฟังทางนี้ผมจะชี้แนวรักผมหมดแววทวิน ไม่ตื่นไม่เต้น แม่มึงจะเป็นหรือตายเพราะสติมึงอยู่ใต้ อุ้งตีนกลับบ้านเลย
ไปเพื่อนโอ้ยหมดเลยสภาพมาหล่อๆ
จะไปสังสรรค์ซะหน่อย ไปไม่ถึงที่ไม่เจอไอ้ขุนได้ยังไงเนี่ย ลมเสียจริงเลย นี่ถ้าเล่นไพ่นะวันนี้ฉันเสียแน่ๆบอกเลย นี่
ตายตาย
โทรไปยกเลิกแล้ว
โอ้โห ลิเกลงนี่มีปกติบ้างไหมเนี่ย ได้ข่าวว่าเสียอาคมแอบเอาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่ในบ้าน สงสัยจะสวย พอใจหรือยัง ไม่มีใครสู้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ เก่งจริงมาข้างหน้าดิ กูว่ากลับบ้านมันมีเสียงแห้งบ้างแหละ อยากจะเห็นหน้าละเกินจะสะสวยสักแค่ไหน สวัสดีจ้า
โอ้ยตายตาย
คนบ้าอะไรโกกผมสีแสด
คนไทยไม่มีแล้วเรียกไง เสียไปเอาแขกมาทำแม่บ้านนะ แม่บ้านใหม่เหรอ
แขกที่ไหน อีตาต่ำมันตาตุ่มมึงมองยังไงเป็นแม่บ้านเนี่ยฮะ
มึงอย่ามาขึ้นเสียกูนะ
เอ้า
นี่มันบ้านของกูโน่น ถ้าจะทำงานนะ ถ้วยชามอยู่ในซิงค์ไปล้างซะนี่เดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่แหละนะ
อารมณ์ไม่ดี
เขาว่าสำเนียงสอบภาษา กิริยาสอสกุล รู้จักรูปร่างลักษณะหล่อนดูสิดู
ลักษณะอะไร
ลักษณะแบบนี้ คงจะไม่ใช่คนในเมืองอย่างแน่นอน หล่อนเป็นคนบ้านนอกคอกนาใช่ไหมจ๊ะ โอ๊ยจะเล่นลิเก อ้าว กูก็ยิ่งสติไม่ดีอยู่ พูดเพียดพูดถวกอยู่เนี่ย กูอยากเห็นหน้ายายคนนี้จังเลยว่ะ กูว่าลักษณะเหงา โอ๊ยนะ แม่น้ำค้าง ฉันลอยว่าหล่อนคงจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ทำไมจะต้องรู้ด้วย
โอ้ยหล่อนต้องอยากรู้อย่างแน่นอนเพราะฉันต้องเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของหล่อนฉันจะขอแนะนำตัวนะ ฉันชื่อคุณนายเพ็ญแข เป็นเมียของเสียอาคม เป็นเมียเบิ้มเมียใหญ่ เมียถูกต้องตามกฎหมายรู้จักหรือเปล่า
คุณพี่ระวังโดนเก็บนะคะ คุณพี่ระวังโดนเก็บนะคะระวังสอนเลย
แม่เรียนเชิญมานั่งกรีดข้างหน้าหน่อยได้ไหม เอาเขาเป็นอะไรวะน่ะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนู่น
เดี๋ยวเงียบก่อนให้พี่เขากรีดไปก่อน
ก็อยากจะรู้แกจะหมดลมตอนไหน เอาสิมากูกับแกใครจะตายก่อนกัน โอ๊ย ช่วยรำคาญยายคนนี้ที